กราบสวัสดีชาวโลกทุกท่านนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผม Chaiser นะครับ วันนี้วันอะไรครับ ยี่สิบห้ามกราคมวันเกิดครับ เย้ เย้ เย้
เหมือนมึงเหวออะ
ก็เดี๋ยวจะไปทำอาหาร ก็ไว้ปาร์ตี้กลางคืนนะครับ เดี๋ยว ตอนตอนแรกว่าจะไปทำบุญด้วยนะ แต่มันไม่ว่างจริงๆครับคือใจจริงอ่ะ อยากจะทำอาหารแล้วก็ไปแจกนู่นนี่นั่นแบบสร้างภาพอะไรอย่างเงี้ยเออ แต่ว่ามัน ต้องใช้เวลานะครับ เพราะว่ากลางคืนเนี่ยเราจะปาร์ตี้กันด้วยนะครับ อ่า นั่นแหละ ตอนนี้ก็ต้องไปซื้อของนู่นนี่นั่น เดี๋ยวไปฟาร์มของ เดี๋ยวจะไปวันนี้วันนี้เป็นวันใช้เงินอ่ะ อ่ะกูทำงานมาเป็นปีละ วันนี้ใช้ตังค์อ่ะ เอา จะไปซื้อที่โลตัสนะครับ หล่อปะ ตัดผมมาด้วยเลยเนี่ย นั่นแหละครับเนี่ย อืม วันนี้เราก็มาทำไมครับ เราก็มาถ้าซื้อของนะครับ นี่ นี่นะครับ เราก็จะมาซื้อของ เพื่อที่จะไป ทำอาหาร ไว้สำหรับกลางคืน
Okay.
ไปปาร์ตี้กันนะครับ โคตรเท่ โคตรเท่ระเบิดนะครับ มา มาทำไมครับ
มาซื้อเส้นสปาเกตตี้แล้วก็
เออ
ซอสบาร์บีคิวนะครับ
อ๋อ นี่นะครับ เพื่อที่จะไป กินนะครับ อ่า ไม่ได้ซื้อไปเล่นนะครับ อ่า
แต่รู้จะได้
เออ วันนี้เรามามาซื้อของเล่นกันนะครับฮ่า เพื่ออะไร ไป มาทำไมครับ
ซื้อของไปทำอาหารไม่ใช่มาซื้อของที่อยากได้
โอเค อ่า มาซื้อของนี่นะครับ มาซื้อของเล่นนะครับ ของเล่นที่เธอชอบ ก็เหมือนของชอบที่เธอกิน ของเล่นที่เธอชอบ ก็เหมือนของชอบที่เธอกิน
นี่คุยกับใครเนี่ย
ขนาดมาซื้อของยังมีคำคม แต่ท่านซัมบมอ่ะ เอ๊ะเอาอะไรก็ไม่
ยังไม่มีสีที่ไหนวะ
คิดที่ไหนกันอ่ะ <coughs> การ
อะไรอ่ะเนี่ย
ผมหล่อไหมครับ อ่า
ชาวเน็ตตะลึงค่ะ ภาพปัจจุบันของหนุ่มที่หล่อจนถูกไล่ออกจากประเทศ
เงียบเลย ให้ทุกคนช่วยเลือกนะครับ ตอบอ่า
เมาไป
ไม่เอา ไม่ต้องเอาหรอก ไป
กวนตีนขมับแม่ง
การเมจิกอุ้ยรถเฮีย เท่เว้ย เท่ว่ะคนดูโคตรเท่ อยากได้ว่ะคนดูสปอนเข้าหน่อยครับสปอน ผมต้องการสปอนครับ เอาครับนี่
โอเค
เอสเค
จัดไปหนึ่งตัวเนี่ย
จัดไปหนึ่งตัวครับ ไม่เอาหรอก ไปเถอะ ตรุษจีนนี้ ยิ่งช็อปยิ่งคุ้มอ่า แต่
ไม่เรื่องเปาเสยเปาเสย
แต่ถ้าเราไม่คุ้มก็ไม่ช็อปอ่า
ทำไอ้เหี้ยหมดหลังว่ะ
มาซื้อ มาซื้อซอสซอสมีไหนครับทุกคนทุกคนช่วยผมหาหน่อยนะครับ ซอสบาร์บีคิวนะครับ ไม่ไม่ไม่รู้ อ๋อนี่ไงเส้นสปาเกตตี้ อ่านี่ไง
อ่าเซนนัทที่สิบห้าบาท
เส้นสปาเกตตี้
เหี้ย
เส้นสปาเกตตี้ที่เธอบอกก็เหมือนสอบที่เธอเรียนอ่ะอ้าว
หาเงี้ยเหรอเฮีย
หาไม่เจอนะครับ นี่เดี๋ยวเราจะทำแบบนี้นะครับอ้าวไม่เห็น นี่นะครับเดี๋ยวเราจะทำนี่แหละครับ เส้นเอนเต้ ตอนนี้ก็คือ ตอนนี้ก็คือเราหาซอสบาร์บีคิวไม่เจอนะครับ เฮีย แค่เส้นบางๆที่ฉันไม่
แบงค์เอาเส้นใหญ่ไป
นี่เส้นใหญ่
เส้นใหญ่
ไป สเต็กวากิว
นู้ ซอสบาร์บีคิวไอ้สัส
ใช่ปะ
ไอ้เวน นี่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 ซอสบาร์บีคิว
ซอสบาร์บีคิว
โอเค พ่อไอ้หาแต่มันไกล
โอ้โหสเต็กวากิวแอร์ฟอยนะครับ
เอาเอาไหนก็ไม่ได้ไปกูมา
อ่าจังหวะนี้ให้เลือกนะครับให้ทุกคนเลือกว่าจะเอาไหนนะครับ ติ๊กตอกติ๊กตอกอ่าไม่เอานะครับ ไม่เอา
ไอ้เหี้ยไปภาษาอะไร
เอาโฟตันซีแพนซี
แม่งชิบหายไอ้เหี้ย
อ่าโมโลแกรม
ใจเย็นน้อยกว่าไปภาษาเนี่ย
เดี๋ยวเอาที่เออ บี บี คิว บี บี คิว stand for Air for one
เออบอกไปหน่อยไปเตะไปภาษาเตะเตะ
อ่า ซอสหมักสำหรับราดบนสเต็กอืมเอานี่แหละเหมือนมึงเหวออ่ะ อ่าภารกิจเราก็จะสำเร็จแล้วนะครับเหลืออะไรครับ เหลือแค่จ่ายตังค์นะครับอ่าทีนี้ก็ปิดแล้วครับ
เอาเมียเอาจ้า
บิดตึงๆนะครับ
เมียเอาว่า
อย่างเดียว
ไอ้วะ
พอแต่ของมันพอแต่ของ
กินไงวะ อันนี้อยู่เล่นเลยแบบ
เอานะ
ไอ้ สี่สิบกว่าบาทไอ้เหี้ย
โคตรเท่ว่ะเท่ระเบิดว่ะ
อย่างวะเนี่ย
อุ้ย อันนี้มันสักอันนี้มันคือลายสักในลิ้นอ๋อเออ ลายสักในลิ้นนะครับถ้ากินแล้วมีลายสักลูกบอลนะครับอ่า
อันนี้คือวิตามินซี บี สิบสอง มีส่วนช่วยในการทำงานของระบบประสาทสมองแล้วก็ปกติแล้วก็มันดีขึ้นย่อย่อ
อ๋อ โอเค นะครับ
ย่อผล
คนอื่นวันเกิดเนี่ยจะซื้อไปแบบขนมไปทำบุญนะครับ แต่ผมซื้อไปแดก นะ
อ่าวันนี้ไป
อ่า ผมเนี่ยอุ้ยโคตรใหญ่ ซื้อสองฟรีหนึ่งเฮ้ย
เอ้ยมันมันซื้อหนึ่งฟรีสองจ้า นี่ซื้อหนึ่งฟรีสองอ้าว
ซื้อสองฟรีหนึ่ง
ซื้อนี่ซื้อหนึ่งฟรีสอง
ซื้อสองฟรีหนึ่งไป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  อันนี้อ่ะแป๊บซี่ ผมอ่ะแป๊บเดียว <laughs> ฮ่าอะไรอ่ะ
ปกติชอบเป๊ปซี่ป่ะ
ชอบแป๊บเดียว อ้าวไอ้เหี้ยแป๊บเดียว
แป๊บเดียว แป๊บเดียวก๊อป ตึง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 
อุ้ย ครบแปดสิบเก้าบาทรุ่นทอง
เฮ้ย ครบแปดสิบเก้าบาทลุ้นรับทอง เฮ้ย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  เฮ้ยเค
เมาเหี้ย
เหมาเลยเฮีย
รุ่นทองไปเหรอ
เอาเย็ดเค
จะใส่กันนะ
เก็บด้วยนะ เก็บด้วยนะ
นักชิบหายเหี้ย
เอาคอนเทนต์จะเลยฮะ สวัสดีครับน้อง น้องน่ารักจังอ่ะ นี่ครับก็จ่ายกันเรียบร้อยก็ก่อนออกมาก็ใครที่อยากทำบุญก็ทำได้นะครับ เป็น เด็กกำพร้าอะไรไม่รู้นะครับ
เป็นบอกผม
<laughs> แต่ที่ไม่ได้จับกล้องไงเออ เด็กกำพร้าอะไรนะครับข้าวสารอาหารแห้งนี่แหละครับอ่าก็ทำบุญได้นะครับ ไม่ได้ถ่ายไง เดี๋ยวจะหาว่าสร้างภาพอะไรอย่างงี้ผมก็ สร้างไงผมสร้างบ้านให้เกี่ยวกับที่อะไร นี่เดี๋ยวก็จะต้องไปเอาของครับ
เย้หมดเสียงมาวันเนี้ย
<laughs> ดูแบบนิดเดียวนะไม่โคตรหนัก
ไม่หายอ่ะ
เออ เดี๋ยวจะต้อง
ทำมีแม่งไรแบบเนี้ย
เดี๋ยวต้องไปถ่ายเอ้ยเดี๋ยวจะต้องไปเอาของแล้วก็กลับไปทำอาหารนะครับเดี๋ยวเจอกันตอนทำอาหารนะครับ
โอเค
เดี๋ยวเราจะทำเมนูอะไร รอติดตามนะครับ รู้แล้วแหละไอ้เหี้ยซื้อเส้นมาขนาดเนี้ย Let's go วันนี้ก็ต้องมาเอาของอีกนะครับการที่เรา มาทำอะไรนะครับก็ก็ต้องทำงานไปด้วยนะครับอ่าคิดว่าวันพักผ่อนไม่ใช่ครับนี่มาทำงานด้วยนะครับ นี่ไง อ่า เดี๋ยวต้องไปทำอาหารนะครับ
อันนี้อันนี้ ใส่ตรงนี้
อ๋อโอเค
ทำไมครับ ผัดซอส ผัดซอสผัดซอสอะไร
ซอสมะเขือเท่ศไว้ใส่สปาเกตตี้จ้า
นี เดี๋ยวไปดูอีกมุมนะครับ
ก็น้ำมันเคยเกิดตาตาตาซ้อนตีนะตา
ทำอะไรครับ
อันนี้ก็ไม่มาเจอกับเชฟแป้งทางอ่ะเชฟแป้งอันนี้อันนี้ก็ชื่อ
อ๋อ เออแป้งอ๋อ
แปลงยาว
อันนี้อันนี้ชื่อแป้ง
เนี่ยมึงเลยเนี่ยมึงเลยมึงเลย
เอ้ย
อันนี้มันไหลแล้วมันเป็นเยอะเห็นตอบเลยเด้อ
อันนี้ตามถามมันสูงมา
นี่
ใจหมอเฮ็ดเนี่ยหมอเฮ็ดเนี่ยหมอเฮ็ดหมอเนี่ยใช่ไหม
เฮ้ยแรง
ต้องมึงเต้าเออนี่
ตอนนี้เราไปซื้อของเพิ่มนะครับ
งบ
งบ
สองพันห้า
เย็ดแค่ ตังค์ไม่มียืมคนอื่นไว้ก่อน ซื้อของนะครับ
น้ำ เฮ้ย
ใส่เลยไหม
ที่ไหนมึงอ่ะ
เออปล่อย
เฮ้ย
เออปล่อยที่ไหน
ปล่อยมันเหรอ เออ เออ
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยไม่เกี่ยว
เฮ้ย
ปล่อยมัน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 กำลังแล้วก็ค่อยคน
ไม่สมมติอ่ะ
นี่
เธออย่าให้ฉันโกรธนะถ้าฉันโกรธมาฉันไว้เด็กฉัน
แต่ไม่มีชื่อ ไม่มีชื่อนะครับ
ก็เพิ่งซื้อเมื่อกี้
นะครับ
นี่ชื่อนี่ Happy Birthday
นี่ Happy Birthday อย่างนี้
อ๋อ Happy birthday
เออ
นี่เป็นกล่องของขวัญนะครับ
ข้างในเป็นตู้เย็นนะครับ
อ่าข้างในเป็นตู้เย็นนะครับเผื่อ
หรือว่าจะเป็นเครื่องซักผ้า หรือว่าจะเป็นทีวี
อ่าเครื่องซักผ้า อ่า
เฮ้ย อันนั้นนะ
อย่าง
หรือว่าจะเป็นเลียตัวเอ้ย นะครับเราก็จะมาผัดให้ ซันกินนะครับ
โอ้โหเฮียน้ำเผิงหันเต็มเต็ม
เราก็ผัดให้หอมนะครับ การที่เราผัดกระเทียมก็เหมือนเคียมที่กินนั่นแหละครับ
มันขึ้นมาเอาหนังแม่
อ่าถ้ามีกลิ่นมีกลิ่นไหม้แล้วก็เราก็ใส่ ใส่ อ่า ก็ใส่ไส้กรอก อ่า อืม ประมาณนี้อ่าทีนี้ใส่พริกแห้งครับ
พริกแห้งใส่ไป แดกไม่ได้ก็ต้องแดกนะฮะ
แดกไม่ได้ก็แดกนะครับเพราะว่า มีจำกัดนะครับ นะครับ อืมอ๋อเต็มอ่ะ อืม โคตรเท่นะครับนี่นะสเต็ปสเต็ป เว้ย
ไม่ไงเฮียเพชรชิบหาย
เดี๋ยวผมบรรยายกลิ่นให้ฟังนะครับ
อ่า
ผมตอนนี้ผมได้กลิ่นคือหิวมากนะครับ ตอนนี้อ่ะอื้อหือหยอกหยอก
นะครับชิบหายแล้วครับ
อ้าวชิบหายอะไรที่ต่อไอ้
ชิบหายแล้วครับ
ถ่ายเลยถ่ายคือเลยปุ๊บเนี่ย
มันน่าชิบหาย ครับเราก็ทำนะครับเราก็มีลูกค้าเข้าร้านนะครับนี่
อืมอร่อยมากครับ
ครับ นะครับเป็นไงบ้าง
เท่าไหร่ครับน้อง
นี่นะครับทั้งหมดนี้ก็จานละห้าสิบบาทแต่ว่าบาร์บีคิวร้อยหนึ่งนะครับก็เป็นสองร้อยบาท น้ำ น้ำสองแก้วนะครับก็เป็นสองร้อยสี่สิบบาทครับผม เรียกเรียกสุดหล่อเรียกสุดหล่อ
อ๋อโอเคครับ
อยากกินฟรีไหมครับ
ได้ได้ครับได้ครับเดี๋ยวให้สามร้อยเลย
เฮ้ย
เท่าไหร่ครับพี่สุดหล่ออ่ะ
สาม
เฮ้ย ตอนนี้ก็ขึ้นมาบนห้องนะครับ เดี๋ยวก็จะปาร์ตี้กันต่อละสำหรับคลิปนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากก็แค่แบบ ไปแบบทำอาหารอะไรเงี้ย ฝากติดตามผลงานด้วยนะครับแท็กจาก TikTok TikTok จะทำ content creator ลงเรื่อยๆนะครับส่วน YouTube ก็จะพยายามพัฒนานะครับ ก็จะทำเรื่อยๆออกมานะครับเออก็ ติดตามผลงานเรื่อยๆครับผมไม่รู้จะพูดอะไรเหมือนกัน <laughs> ก็นั่นแหละครับ นั่นแหละครับฝากติดตามคลิปนี้ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคลิปนี้กันด้วยนะครับผมอยากให้ผมทำคลิปอะไรก็เม้นต์มาได้ขอบคุณทุกคนที่ติดตามมาจนถึงวันนี้นะครับ เป้าหมายของผมก็ รอติดตามผลงานครับไม่พูดมาก เจอกันใหม่ในคลิปหน้าผม Chaiser สวัสดีครับ สวัสดีครับ